ครับ มื้อนี้ก็ไปตลาดมาเนาะครับเนาะ ได้หมึกมาครับ สองตัวเกือบโลครับ นี่ครับ เกือบเท่าแขนผมเลยนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเมนูนึ่งนะครับ นึ่งแกล้มเหล้า เอ้ย นึ่งกับข้าวนะครับ เมนูกับข้าว <laughs> นะครับ ขั้นตอนแรกได้ของทะเลมา ผมบ่ไว้ใจนะครับ เพราะว่าเฮาอยู่เชียงรายนะครับ กว่าของทะเลจะมาถึงนี่ก็น่าจะใช้เวลาโดนเหมือนกัน เราต้องล้างด้วยเกลือก่อน อันดับแรกเลย คลุกเกลือก่อน ล้างน้ำเกลือเอานะครับ ผมบ่ฮู้ว่าเขาใส่หยังมาแน่นะครับ ผมก็บ่ฮู้เนาะ แต่ก็อยู่เชียงราย ของมันอาจจะไกลจากทะเลนะครับ อันดับแรกล้างออกก่อนเลยครับ หลังจากที่เราล้างเกลือเสร็จนะครับเนาะ ตามด้วยโซดานะครับ ครับ หลังจากที่เราทำการบั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราสิเอาไปลงหม้อกันนะครับ เราเอาไปนึ่งกันนะครับ หมึกตัวใหญ่ๆ ครับ ใส่ซึ่งเข้าไปครับ เตรียมพร้อมนึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเอาหมึกใส่ในซึ่งนึ่งกัน เขาเรียกซึ่งเนี่ยเนาะ ซึ่งนึ่งนะครับ สองตัวเกือบเต็มแล้ว
จัมโบ้
นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ครับ รอสักประมาณกี่นาทีนี่ แป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวปิดฝาไว้นะครับเนาะ ครับ หลังจากที่เรากำลังนึ่งหมึกอยู่เนาะครับ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมภาชนะรอครับ เตรียมน้ำจิ้มที่ผมตำรอไว้ละ เผ็ดแน่นอนครับ เผ็ด เปรี้ยว หวานนะครับ สามรสนะครับ ซีฟู้ดเลยนะครับ เดี๋ยวมาราดกัน เดี๋ยวรอหมึกสุกนะครับ ครับ หลังจากที่เรานึ่งมาประมาณ 5 ถึง 6 นาทีนะครับ เดี๋ยวเปิดดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็น่าจะสุกแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราไปราดน้ำจิ้มกันแซ่บๆ นะครับ ครับ ได้เวลากินแล้วครับ เดี๋ยวตักใส่จานแล้วไปกินกัน โอ้ ร้อนๆ ร้อนๆ นี่ครับ เรียบร้อยครับ พร้อมกินครับ เดี๋ยวไปราดน้ำจิ้มกันนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวราดน้ำจิ้มกันครับ โอ้ สีสัน หอม ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ สำหรับท่านไหนที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์นะครับ ช่องอีสานสายเหนือนะครับ คนเชียงรายแต่เว้าอีสาน ผู้ใดถูกใจก็ฝากติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ